ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับเพื่อนๆนะแพ็ค SM 660นะครับแพ็ค L 1,300นะครับ XL 2,500นะครับ VIP ย้ำนะครับ VIP 230 นะครับนะถ้าในเกมก็อยู่ประมาณ 250 นะครับเติมกับสปอนเซอร์ผมนี่ถูกแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะแพ็คใหญ่อยู่ 3,180 นะครับนะ ถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะ ไปดูกันนะครับเพจของพี่เขานะครับทักไปได้ตลอดเลยนะครับไป ลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะว่างตลอด 24 ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย 100% เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับผมครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ นะวันนี้ผมก็จะพาไปฟาร์มนะครับจุดฟาร์มนะครับไอเลเวล160ถึง170นะครับนะมันน่าจะตันที่170นะครับ พอดีมันที่มันอัพ patch ใหม่ครับน่าจะตันที่170นะครับ แต่วันนี้นะครับเพื่อนๆมันมี อันนี้คือผมไม่รู้นะครับผมมาตีบวกนะครับ พอดีผมมาตีบวกนะครับ มันน่าจะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับพอดีตีบวกอ่ะถ้าเราตีสดอ่ะ มันจะไม่ลดนะครับแต่ถ้าเราตีปลอดภัยมันจะลด 20% เพื่อนๆเห็นไหมครับเสื้อปกติอ่ะถ้าเราปลอดภัย9อ่ะ มันต้องใช้เสื้อ6ตัวนะครับเห็นไหมมันเหลือ5ตัวนะครับเฮ้ย จัดเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห ผมนี่สายปลอดภัยนะครับ บวก9แล้วนะครับ เห็นไหมบวก10ใช้แค่8ตัวครับปกติมันใช้10ตัวนะบวก10อ่ะ จัดไปนะครับเสื้อกล้ามบวก10ไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สวยๆกันไปนะครับนะ ผมก็จะ มีสไนไหมเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่าผมสวิปไปสไนได้ไหม โอ้โหไม่มีสไนนะครับเอาอะไรไปฟาร์มดีเนี่ยเอาแมวดีไหมหรือมอง <laughs> เอาลูกไปนั่นลูกน่าจะดีแต่ไม่มีของนะครับกลัวไปแล้ว monster ตกตายนะครับนะ โอเคนะจุดที่ผมจะไปฟาร์มนะครับนี่ม้าขาวนะครับหันแน่โอ้โหเซลผมกระจายเลยนะครับไอ คลิปที่ผมลงไปเมื่อก่อนนะครับ ไอ้ที่ลงม้าขาวอะครับ ไอ้ที่ <laughs> ลงไปม้าดำอะครับ พอดีเผลอนะครับ โอ้โห น่าจะทำงานมาเหนื่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมทำงานนะครับ อาจจะแบบตาลายหรือแบบง่วงนอนนะครับ แต่ผมก็พยายามทำคลิปให้ได้ทุกวันนะครับนะ เพื่อท่านผู้ชมนะครับนะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำนึกผิดแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าแซวผมเลยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะไปฟาร์มม้าดำนะครับ ฟาร์มแบบไม่มี VIP เลยนะครับ ฟาร์มแบบปล่อยทิ้งไว้อะว่าเราจะได้การ์ดบอสไหมนะครับ พอดีไม่มีตังค์เติม <laughs> VIP นะครับ นะใจผมก็อยากได้ฟาร์มออฟไลน์แหละครับ นี่แต่ไม่มีตังค์นะครับ ช่วงนี้ตังค์กินข้าวยังไม่มีเลยครับเพื่อนๆนะ ก็น่าจะฟาร์มเป็นปกติเลยนะครับ ฟาร์มแบบไม่มี VIP เลย เอาแค่เวลเฉยๆนะครับ ฟาร์มนะ <coughs> ส่วนวิธีไปอ่ะผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ย้อนกลับไปอีก EP หนึ่งอ่ะนะครับ ส่วนมีคนถามทักผมเข้ามามากเลยนะครับ ว่าไปแมตช์นั้นยังไงนะครับ <coughs> ใครที่ไปไม่เป็นนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนที่คนที่ทำเคสพาไปนะครับ แล้วกดเดินตามเขานะครับ ให้เขา warp ไปเมืองนั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะไปได้เลยครับ หาเพื่อนในกิลด์อะครับ ให้เขาพาไปนะครับ นี่อันนี้คือสูตรนะครับนะเฮ้ยมันอยู่เมืองไหนเนี่ย ผมน่าจะลืมแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวงงนะครับเนี่ย ผมอยู่เมืองไหนเนี่ย โอเคนะ ผมจะเดินไปแล้วกันนะครับ งงนะครับ อ่ะผมจะเดินไปแล้วกันท่านใดที่ขี้เกียจกลับไปดูคลิปเก่าก็เดินตามผมมาได้นะครับ ผมจะเอาไนคีไปฟาร์มเลยนะครับ นะฟาร์มแบบโง่ๆเลยนะครับเพื่อเจอไอ้การ์ดมาดำตกนะครับนะ แล้วมันเลเวลมันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ level up ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดนะเนี่ย โอ้ฟ้าฝนก็จะตกนะครับ ฟ้าร้องดังเลยนะครับ ผมจะฟาร์ม 450 นาทีเลยนะ ใช่ไหม ผมมี 450 นาทีใช่ไหม ไอตั้งค่า 417 นาทีนะครับ 400 นาทีอะตีไป 400 นาทีนะครับ ผมจะฟาร์มนะครับ เพื่อการ์ดม้าดำตกนะครับ โอ้โห ใบละ 9M อะสุดจัดเลยนะครับ ตัวเนี้ยขายในเพจนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเพจไปได้นะครับ ตัวที่ผมกำลังจะฟาร์มเนี่ยครับ ขายในเพจนะ แฟร์ 22%นะครับ นี่นะครับ เดินเดินตรงไป ส่วนใครที่มาตรงนี้แล้วมันไม่มีทางเข้านะครับเพื่อนๆ ถ้าใครขี้เกียจทำ quest สีแดงนะครับ ให้เพื่อนในกิลพา warp เข้ามานะครับนะ หรือว่ามัน warp ไม่ได้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมเห็นมันมี safe warp อยู่นะ ถ้ามี VIP น่าจะ warp มาได้นะครับ แต่ผมไม่มี VIP นะ มันก็เลยเสียใจนะครับ วาร์ปมาได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน มันวาร์ปมาได้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับไอเคสสีเขียวเนี่ย ไม่ได้ครับวาร์ปไม่ได้อ่ะ มันต้องเพื่อนๆต้องไปทำ quest นะครับวาร์ปไม่ได้นะครับ จบแล้วนะครับ เอ้าผมลืมเปลี่ยนโอ้โหต้องเดินกลับไปใหม่นะครับผมลืมเปลี่ยนแนวนะครับ โอ้โห ผมไปเปลี่ยนแนวก่อนนะครับเพื่อนๆน่าจะแนว18นะโอเคผมไปเปลี่ยนแนวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆผมก็มาเปลี่ยนแนวก่อนนะครับเป็นแนว18แล้วกัน TH18 นะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปนะน่าจะแนว TH18 นี่แหละ18โอเค ไป จะล่าบอสไม่ได้2ชั่วโมงเลยนะครับง่อยเลยนะครับ คือตอนผมมัน teleport มาครับเพื่อนๆมันมีจุด save warp นะครับเพื่อนๆถ้าใครมี VIP ลอง warp ไปนะครับนะถ้าใครมี VIP อ่ะลอง warp ไปดูนะครับ แล้วมาบอกผมด้วยนะครับว่ามัน warp ไปได้นะครับ พอดีตอนผมอ่ะเดินมา teleport มาครับมันมีจุด warp ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะ โอเคนะครับเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับ ตรงเนี้ยมันมีจุด save warp ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตรง teleport ตรงเนี้ยครับเฮ้ยทำไมผมรู้สึกผมเดินช้าๆ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ไงครับเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงนี้เลยนะครับ แปลว่าใครที่มี VIP นี่สามารถ warp มาได้นะครับ ก็ให้เพื่อนในกิลด์ที่มี VIP นะครับพา warp มานะครับ ผมก็จะมาฟาร์มจุดนี้แล้วกัน เอ้า อ๋อนี่ไงมาดำเราอยู่นี้นะครับนี่ฟาร์มแถวนี้ก็ได้นะครับฟาร์มมาดำแถวนี้เลยนะครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วนะครับของที่ drop แล้วก็มาอัพพวกนี้ได้นะครับ นะเอามาอัพตัวนี้ได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เขาไว้ทำอะไรนะครับ ถ้าใครเทพๆก็แนะนำได้นะครับนะ แต่ผมมาฟาร์มเอาแค่เลเวลเฉยๆนะ <laughs> เอาเลเวลกับการ์ดแค่นั้นนะครับผมไม่ขออะไรมากนะครับขอเลเวลกับการ์ดจบพอเลยนะครับเพื่อนๆนะผมขอแค่นั้นนะครับผมจะกินเป็นอาหารวิ่งไวแล้วกัน ไม่เอาดีกว่าเอาอาหารเพลแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะยิงตายไหมเนี่ยไม่รู้ว่าจะฟันตายไหมเนี่ย ผมจะไม่กิน AGI นะครับ ผมจะกินแค่ เพราะมันเป็นไอ้นี้อยู่แล้วผมก็กินแค่ลักแค่นั้นอันเดียวจบเลยนะครับ ไม่อยากตีไวนะครับ ผมตีเท่าไหร่เนี่ย ตีอยู่247เอาสัก300แล้วกันผมขอกิน อันนี้ลองดูอันหนึ่งนะมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่ โอเคเอาแค่นี้ก็พอนะครับ กดอันนี้สัก8พอผมกดไปอันหนึ่งละโอเค แล้วก็กดลักอีก4นะครับ โอเคกินแค่นี้ก็น่าจะพอละ โอเคลุยเพื่อน ม้าดำ163อ๋อตายอยู่ครับตีล้านอยู่นะ เอ้าทำไมมันไปตีกระจายอย่างนั้นอ่ะ <laughs> อ๋อดาบดาวตกมันต้องตีกระจายมันตีกระจายอะครับถ้าเป็นดาบ มันไวไปไหมเนี่ยทำไมมันตี2ทีอะครับ เห็นไหม เออมันต้องตีอย่างเงี้ย มันต้องเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหสไนไม่ทันสไนหรอครับเราอะ ฟาร์มอยู่นี่แหละครับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้เลเวลไวกว่านี้นะครับก็ไปฟาร์มแมทต้นไม้ได้นะครับเพื่อนๆนะ เลเวลจะไวมากเลยนะครับแต่ไม่ได้อะไรเลยตรงนั้นอะ <laughs> ตรงนี้ยังดีนะที่ได้การ์ดนะครับขอแค่ลุ้นการ์ดผมก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวผมกดโซ่คูณ4ก่อนนะ ลืมกดน้ำยาอีกนะครับเนี่ยน้ำยาเร่งเลเวลนะครับนี่อย่าลืมกดนะครับ จัดเลยนะครับ2 ขวดพอ กดโซ่คูณ4ไป สัก4อันแล้วกัน เพื่อไอ้การ์ดตกนะครับเพื่อนๆจะได้เฮกันนะครับ4ใบเลยนะ รวยจัดเลยนะครับ โอ้กดจนลืมนะครับเนี่ย โอเค ถ้าผมหลงในคลิปนี้ก็บอกผมด้วยนะครับม้าดำม้าขาวเนี่ยครับผมว่าคลิปนี้ผมน่าจะไม่หลงแล้วนะครับนะน่าจะม้าดำ 100% แล้วนะครับ <laughs> โอ้โหช่วงนี้ทำงานหนักนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะครับนะอาจจะมีผิดพลาดนะครับ คิผมเท่าไหร่เนี่ย คิ106โอ้โหไม่น่าพอครับผมขอกินคิบีแล้วกัน ผมก็กินคิบีเนี่ยแต่ทำไมมันคิน้อยจัง เดี๋ยวผมลองกินคิบีลองอีกรอบอันหนึ่งแล้วกัน ปึ๊บ เท่าเดิมนะครับผมกินถูกแล้ว เดี๋ยวผมหาสัตว์เลี้ยงที่มันเพิ่มคิก่อนรู้สึกว่า เอาเป็น อ๋อนี่อันนี้มันเพิ่มคิ คิผมก็จะเพิ่มเป็น 114แล้วนะครับ น่าจะมันแล้วทีเนี้ย ดอกละ 1M นะครับ เลือดมันน่าจะอยู่ประมาณ8 ถึง 9 แสน 8 แสน 8 แสน 7เลือดมันน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ เปิดดูก็ไม่ได้นะ เฮ้ยผมปรับอันนี้ก่อน ปรับเมื่อเราโจมตีตัวอื่นแล้ว เมื่อ monster ตีเราอ่ะ เราก็จะหันไปตีเลยนะครับ เราจะได้ไม่ตายนะ โอ้โห อย่างนี้เปลือง mana แย่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่เป็นหลัง ผมเปลี่ยนหลังก่อนนะ ใส่เป็นหลังไอ้ลูกตาก่อนนะครับ mana ผมจะได้เพิ่ม จบนะครับ แบบนี้เปลือง mana ตายเลยอะ เอ้ย กระตุก โอ้โห กระตุกหนักเลยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นหลังลูกตา เพื่อนๆรอดูไอ้ mana ผมนะครับ เห็นไหม mana ผมจะเด้งนะครับ เห็นไหมเด้งพึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะครับ มันมากเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องเสีย mana เลยนะครับ buff สบายเลยนะครับ ในมันยิ่ง buff โคตรเยอะ <laughs> สไนนี่ผมบอกว่า buff เยอะแล้วในนี่ buff เยอะกว่าอีกนะครับ เห็นไหม mana เราก็จะเพิ่มมาอีกนะครับ แต่ถ้ายืนชนกับสไนเราไม่น่าไหวนะ สไนยิงเท่าไหร่เนี่ย ยิงแสนเดียวเองเหรอเพื่อน ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเพจได้นะครับ นะ เมลล้วนเลยนะครับ ตัวเนี้ยขี้มันๆเลยนะครับ อันนี้คือผมใช้ไอ้เซตล่าบอสเลยนะครับ <laughs> นะใส่เซตล่าบอสเลย โอเคนะครับ โม้ไปเยอะแล้ว ไปดูครึ่งหลังกันนะครับ ว่า ตอนผมมาอยู่ประมาณ 7M4 นะครับ มาดูกันว่าเงินกับไป กับการ์ด <laughs> หวังการ์ดอย่างเดียวนะ เงินกับการ์ดเราจะได้เท่าไหร่นะครับนะ จุดฟาร์มตรงนี้นะ โอเค ผมจะปล่อยทิ้งไว้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเค ไปดูครึ่งหลังกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเหลืองแล้วนะครับ ฟาร์มประมาณ จำไม่ได้แล้วนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะ ก็ มาดูเงินนะครับ เงินที่ได้ก็อยู่ประมาณ 1M นะครับ แล้วก็ได้ของพวกนี้นะครับ ของพวกนี้ เราสามารถเอามาอัพตัวอันนี้ได้นะครับ ผมยังไม่เข้าใจนะครับว่ามันช่วยอะไรนะครับ กดลงมาตรงเลเวลนะครับเว้ยข้างบนนะ เนี่ยครับเป็นรูปดาบเนี่ยครับ ปึ๊บแล้วก็กดอัพ skill ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะใช้พวกไอ้เนี่ยครับ เอาไว้อัพ skill นะ อัพ skill ได้นะครับ มันจะช่วยเราตีหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นะ ก็ไม่ได้เวลนะครับ เลเวลก็ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ เกือบ 162 เลยนะครับนะ ถ้าใครมี VIP เนี่ยปล่อยไว้ออฟไลน์ได้เลยนะครับ สบายมากเลยนะครับนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องมีก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ